สวัสดีครับ แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ศึกจิตรเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์นะครับประจำวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 นะครับจากเวทีมวยอตก.3 ซึ่งจะถ่ายทอดสดช่วงเวลา 14:35 น.นะครับ ทางททบ 5 คู่แรกนั้นก็จะเป็นเพชรซิงเกิลชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมครับพบกับทางด้านทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ที่น้ำหนัก 116 ปอนด์นะครับคู่ที่ 2 ก็จะเป็นสิงเหพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้าน Tomorrow Elite Group Academy คู่ที่ 3 ก็จะเป็นกริชเพชรรัตนภาณุพบกับทางด้านพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปู ที่น้ำหนัก 127 ต่อ 129 ปอนด์นะครับ คู่ปิดท้ายรายการนะครับเป็นคู่เอกก็จะเป็นเพชรสีหมอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พบกับทางด้านชัยสสต้อยแปดริ้วที่น้ำหนัก 132 ปอนด์ ดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นเพชรสิงเกิลมา 116 ปอนด์เท่าพิกัด คู่ชกก็คือทรงชัยน้อย มา 116.5 ลดอยู่ 0.5 นะครับ คู่ที่ 2 ก็จะเป็นสิงเหเมื่อเช้ามา 116 ปอนด์เท่าพิกัด คู่ชกก็คือ Tomorrow Elite Group Academy มา 116 ปอนด์เท่าพิกัดเหมือนกันนะครับ คู่ที่ 3 กริชเพชรรัตนภาณุมา 127 ปอนด์เท่าพิกัด ส่วนพรพิทักษ์นั้นมา 129 นะคู่นี้ต่อ 2 ปอนด์นะครับกริชเพชร 127 พรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปูมา 129 นะครับ คู่เอกนะครับเพชรสีหมอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมา 132 ปอนด์.2ครับลดอยู่ 0.2 ส่วนชัยสสแต้วก็มา 132.1 ครับลดอยู่ 0.1 นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ มาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นทรงชัยน้อยเป็นต่อ 54 คู่ที่2ทูมอโร่19นะครับ คู่ที่3กริชเพชร 11 8 คู่เอกของรายการนะครับชัยต่อรองนะครับ ดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเพชรซิงเกิลชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม เพชรซิงเกิลกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตนะครับหรือเจ้าคมกิจออกขวัญทองนะครับ คมกริชราชานนท์ตัวเดียวกันพบกับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ ตัวนี้เข่าในเหนียวหนึบนะครับทรงชัยน้อยหนักแรงซ้อมอยู่เกียรติทรงฤทธิ์ เพชรซิงเกิลนี่เก๋าเกมก็ไฟสุดท้ายก็แพ้ให้กับทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์มา เรทเปิดให้ทางด้านทรงชัยน้อยเป็นต่อคู่แรกเปิดหัวมาหน้ารองครับผมชอบไปที่เพชรซิงเกิลชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม คู่ที่2ครับสิงเหพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับทูมอโร่อีลิทกรุ๊ปอะคาเดมี่นะครับ สิงเหซ้อมอยู่ ค่ายพีเคแสนชัยนะครับแต่ก่อนก็ชื่อเฮมันสิทธิ์ครูเยี่ยม ต่อยเดิมพันอยู่แถวภาคอีสานนะครับ ทูมอโร่นี่ก็ซ้อมอยู่ค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ครับตัวนี้แข็งแกร่ง เรทเปิดมาไม่ห่างนะครับต้นๆนี่ทูมอโร่ไปก่อนแน่นอน ถ้าจะแพ้คงพลิกแพ้ท้ายๆนะครับผมแนะให้แฟนคลับเข้าไปที่ทูมอโร่อีลิทกรุ๊ปอะคาเดมี่นะครับ ฝีมือดีกว่าน่าจะไปก่อน ค่อยตัวบังทุนเอานะครับ คู่ที่3ครับกริชเพชรรัตนภานุวันนี้ตอมหนัก2ปอนด์ครับให้กับทางด้านพรพิทักษ์ พรพิทักษ์ฝีมือดีนะครับตีนหนักแรงชอบเตะกันคอ ส่วน ทางด้านกริชเพชรเนี่ยหนักแรงครับเตะขาต่อยหมัดปั้มตีรุนแรงเหลี่ยมดีครับมวยตัวนี้วันนี้ต่อ2ปอนด์ ผมชอบไปที่กริชเพชรรัตนภานุนะครับหนักแรงกว่า ส่วน คู่เอกของรายการนะครับเพชรสีหมอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมตัวนี้เก่งเก๋าเกมนะครับอาวุธดีเหลี่ยมดี แต่หยุดไปนานนะครับวันนี้มาเจอกับชัยสสต้อยแปดริ้วตัวนี้ก็เหลี่ยมจัดจ้านฝีมือดีเช่นกัน มวยคู่นี้ไม่ห่างนะครับเพชรสีหมอกได้รูปร่างแต่ว่าหยุดไปนานส่วนชัยได้เก๋า ชกอยู่สม่ำเสมอครับผมชอบไปที่ชัยสสต้อยแปดริ้วนะครับ การเตรียมตัวดีนะครับแต่อยู่สม่ำเสมอร่างกายดีนะครับน่าติดตาม นี่เป็นมวยรักมวยชอบผมวันนี้นะครับสรุปมวยรักมวยชอบนะครับคู่แรกผมชอบไปที่เพชรซิงเกิลชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมนะครับ น่าลงทุนลองครับมีโอกาสออกตัวบังทุนเก๋านะครับเก๋า คู่ที่2ครับชอบไปที่ทูมอโร่นะครับ หนักแรงทุกลูก ร่างกายดีนะครับ ฝีมือดีกว่าต้นๆน่าจะไปก่อนค่อยตัวบังทุนนะครับ คู่ที่3ชอบไปที่กริชเพชรรัตนภาณุครับหนักแรงทุกลูก ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมครับตอมหนัก2ปอนด์ไม่มีปัญหานะครับถ้าจะพลิกแพ้ก็คงแพ้ท้ายๆ ค่อยตัวบังทุนเอานะครับแต่ว่าผมมองว่าแกร่งกว่าให้เป็นที่เด็ดนะครับกริชเพชรที่เด็ด คู่เอกของรายการนะครับชอบไปที่ชัยสสต้อยแปดริ้วครับชกอยู่สม่ำเสมอนะครับดูดีกว่า แฟนคลับอย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำไปนะครับลายพักยก24นะครับ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับเป็นลายพักยกที่มีราคารวดเร็วจากขอบเวที มีออกตัวตลอดเวลานะครับราคาแพงที่นี่ร้อยละบาทเปิดให้เล่นนะครับ ผมเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆเลยมาแนะนำแฟนคลับนะครับผมเข้าไปดูมาหลายที่ ที่นี่ดีครับไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับมวยเสมอไม่กิน ราคาน้ำเปิดห่างกันแค่กิกเดียวครับที่อื่นมีถึง2กิกนะครับที่นี่ไม่เปรียบลูกค้า แฟนคลับก็เข้าไปสมัครได้เลยนะครับที่สนใจก็เข้าไปสมัครได้เลยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปกรอกข้อมูลนะครับกรอกรายละเอียดต่างๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับกรอกฟรี แฟนคลับก็เข้าไปกรอกเข้าไปสมัครนะครับ แล้วเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆราคาเรทไหลต่อไหลรองนะครับบรรยากาศช่วงมวยรายภาคเป็นยังไงนะครับ เราจะได้นำสิ่งดีๆจากที่ตรงนี้จากจุดนี้นะครับมาประยุกต์มาปรับปรุงนะครับแก้ไข เป็นเครื่องมือครับเป็นสื่อในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับ ให้เป็นหลักประกันนะครับในการหาเงินนะครับ ผมมองว่าดีก็มาแนะนำแฟนคลับนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แฟนคลับก็ไปสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับช่วงนี้มวยอันตรายนะครับเล่นแล้วก็ออกตัวบังทุนเข้าตัวถูกอย่าลืมบอกตัวนะครับอย่านิ่งเฉย เงิน5 บาท 10 บาทก็มีคุณค่านะครับ ท่านี้ขอให้แฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดจงโชคดีร่ำรวยนะครับร่วมคอมเมนต์ร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพอย่างเป็นมิตรขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ